ต้นใหญ่มาก เธอทำเป็นแบบ
เปิด
เดี๋ยวขอปิดแมสก่อนนะคะ
ไม่ต้องปิด เปิดตอนเปิดนี่แหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ
รายการอะไร
แดกกับปูโอ้โห
ดูมันแดก
เย้ วันนี้เรามา
เราต้องพูดให้เหรอ
meeting นะคะ กับเพื่อนๆ
ฉลองตำแหน่ง
ไม่ใช่
น้องปูเองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือมา
มา อ๋อ วันนี้
ร่วมกินงานปีใหม่ค่ะ
ต้องกินงานปีใหม่มี
แต่อันนี้เพิ่งมากันสี่ห้าคนค่ะ
อืม น้องปูเลี้ยงเองค่ะ
อืม ไม่ใช่ <laughs> มั่วเปล่า
วันนี้กินอะไรบ้าง
ของกินส้มตำค่ะ เราเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยค่ะ
ทางไปดูแบบนี้มากเลย
ใช่ค่ะ ดูแบบ ดูแบบอะไรคะ
ดูแบบ local local
<laughs> ยังไม่มีใครมาเลยอะค่ะ
หิวไง อันนี้อะไรอันนี้อะไรร้านอะไร
หิวเลยมาก่อน อันนี้ร้านหลินปิ้งค่ะ
ปิ้งอะไร
ไก่ย่างสูตรส้มตำค่ะ
ไก่ย่าง ไก่ย่างแดงเหอะ
อ้าว
มาสู่ส้มตำอะไร
ก็เมื่อกี้ไงไก่ย่างสูตรส้มตำ อันนี้คือต้นไม้นะคะ อุ้ยสวยค่ะ
อันนี้คืออะไร ผ้าที่ตากไว้
<laughs> ไม่ไม่น่าเกี่ยว
แนะนำแนะนำ อันนี้ก็ต้นไม้
นี่อะไรนะเออต้นไม้ขโมยได้ไหมคะใบสวยนะคะ ตอนแรกเรามาเปิดรายการตรงนี้เธอ
ใช่ ตอนนั้นเธอ alert มากเลย เธอหายไปไหนแล้วตอนนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยงแล้วนะคะ ตามเรามาค่ะ รายการแดกกับปู โอ้โห ดูมันแดกแรกๆเธอสั่งว่า จี เอส แอล เหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยว เออเออ เจ แอล แหละ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวยังไม่มา
พี่หวาน น้องเปรี้ยว
<laughs>
วันนี้นะคะเราก็จะเธอแนะนำอะไรอาหารยังมาไม่หมดเลย
ก็ทีละอย่าง
นั่งได้ ที่ออกบอกไม่นั่งเลย
แนะนำ
วันนี้นะคะเรามาที่ร้านโก้ส้มตำค่ะ ซูมเข้าไป
บอกทุกคนไปว่าบอกทุกคนถ้าไม่มาเราจะกินแล้วนะ
เออ
เป็นไงบ้าง
อร่อย หาตัวเองตั้งกล้องอยู่แล้วแบบ
เอาอันนี้ไม่แนะนำอาหารใหม่เลย
อยู่ช่วงหิว อิ่มก่อนค่อยแนะนำ กินก่อนค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวโมดแนะนำก่อน
ปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเธอ
เอาเหรอ ขาหมูค่ะ เอ้ยไม่ใช่คอหมูย่าง
กำลังจะหิว ทำอะไร
ตำ อืม ตำไข่เค็มมะ เขินเลยอ่ะ
แล้วทำไมเครื่องติดทำไม
งงมากอ่ะ
แล้วเสียงเสียงดังด้วยนะเน้นด้วยนะ
แล้วแบบว่า สั่งสองนะ
เราบอกเธอว่าสอง
เออ แล้วเธอรีบหันไปหาเขาทำไมใจเย็นด
เรากิลัวเธอหิวไง
โอ้ตายละ อิ่มไม่ปิดแล้ว
ปิดดิ
อะไร สิวอ่ะ
อุ้ย ปิดดิ
วันนี้นะคะเราก็กินอิ่มแล้วค่ะ
เอารายการใหม่เหรอ ช่องอะไร